จริงหรือไม่ที่เขาบอกว่าพี่อ๋องเซ็กจัด
จริงครับ
จริงหรือไม่ที่พี่อ๋องชอบความรุนแรง
จริงครับ <laughs> รู้เลยใครบอกเนี่ย
จริงหรือไม่ที่พี่อ๋องชอบเอาดอเลขมงคลของพี่อ๋อง สี่สิบเก้า สิบสอง สิบสี่ สิบหก
ไม่รู้ว่าไซส์เท่าไหร่เคยใส่ห้าสองแล้วมันขาดแบบแบบแบบแต่มันแน่นมากครับ
เออ
รายการเย็บเก่งซีซั่นสองเป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป เพราะมีเนื้อหาที่ไร้สาระและหยาบคาย กูบอกแล้วนะ อย่าให้กูเห็นว่าเม้นด่ากู
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเย็บเก่ง
บ
<laughs> ผมโทนี่ต้นครับ
สวัสดีครับผมอ๋องนะครับกฤษกรน้อยหิรันนะครับ
อ่าพี่อ๋องเป็นใคร
จะบอกว่าไงดีอะ
เน็ตไอดอลท่านหนึ่ง
เป็นเรียกว่าตำนานดีกว่าสิบปีแล้ว
<laughs> อ่า อุ้ยสิบปีแล้วเหรอขอถามคำถามแรกเลยได้ป่ะ
ใช่ ครับได้เลยครับ
เป็นคำถามที่แขกรับเชิญทุกคนต้องโดนถามพี่อ๋องเป็นรุกหรือเป็นรับครับ
เป็นลุคครับแต่คนส่วนใหญ่จะมองว่าผมเป็นรับเพราะว่าหน้าผมสาวหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ตัวจริงผมไม่ได้สาวนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นลุคนะครับ
เฮ้ยนี่เพิ่งรู้ใช่ต้องคิดว่าพี่อ๋องเป็นรับว่าเป็นรับมาตลอดเลยสิบปีคือไม่รู้เลยจริงๆเคยคบผู้หญิงเหรอ
ใช่ เคยครับก็ตอนเป็นมัธยมอะไรเงี้ย
แสดงว่าก็เคยลี่สู้ผู้หญิง
ใช่ครับ
<laughs> ไหนบอกความแตกต่างระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงสิ
ของผู้หญิงเนี่ยมันจะแบบมันจะจุ๊บจวบอะ
<laughs>
มันจะนิ่มกว่าใช่มันจะนิ่มบางๆเขินมากครับ
เขินไหมที่ต้องมาพูดอะไรอย่างงี้ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะมารายการนี้ไหม ไม่มา <laughs> เลขมงคลของพี่อ๋อง <laughs> สี่สิบเก้า สิบสอง สิบสี่ สิบหก
ไม่รู้ว่าไซส์เท่าไหร่เคยใส่ห้าสองแล้วมันขาดแบบแบบแบบแต่มันแน่นมากครับจริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าห้าสี่กับห้าหกอ่ะมันคือไซส์ไหนก็คิดว่าห้าหกน่าจะประมาณนี้อะไรเงี้ย
เออ โอ้ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นายอ๋อง
นายอ๋อง
ไม่ได้โกหก
ไม่ได้โกหก
เออ <laughs> จริงหรือไม่ที่เขาบอกว่าพี่อ๋องเซ็กจัด
จริงครับ
จริงหรือไม่ที่พี่อ๋องชอบความรุนแรง
จริงครับ <laughs> รู้เลยใครบอกเนี่ย
จริงหรือไม่ที่พี่อ๋องชอบเอาดอ
ไม่จริงครับอันนี้อย่างมากแค่เปิดหน้าต่างอยากมีอะไรแปลกๆบ้างเพราะว่าผมรู้สึกว่าเดิมๆมันอาจจะดูแบบ
อ่า
คือมันก็ไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นครับเราแค่อยากคิดว่าเฮ้ยอะไรแปลกใหม่ที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่า
อ่าอ่า
feeling มันดีขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่อ๋องชอบแหลกตูกใส่ตรงไหนระหว่างแหลกตูกไลนุยกับแหลกตูกใส่หลากปลูก
ชอบใส่ปากแต่แต่ถ้าแต่ถ้าประจำเลยแบบทำทุกครั้งก็ต้องข้างในครับ
เออ เออตอนนี้โสดไหมหรือว่ามีแฟน
โสดครับ
อ๋อเหรอโสดเหรอถ้าใครอยากนัดนัดได้ทางต้องทางไหนบ้างครับ
ใช่ครับ <laughs> ขอฝากเพจได้ไหม
อ่ะได้
ผมว่าขายเขาเรียกว่าขายของมือสองหรือว่าขายของขายของแบรนด์เนมขายของเก่าคือฝากติดตามเพจสมาร์ทสามวิครับพิมพ์ภาษาไทยเลยสมาร์ทสามวิแล้วก็
อืม อ่า อ่า เออ ใครอยากจีบจีบได้ไหม
ได้แต่คือผมจะชอบคนที่เจอกันแบบใกล้ๆคือถ้าอยู่ไกลๆพี่ผมเคยไปเจอแล้วมันไม่ตรงอ่ะไม่ใช่ไม่หล่อไม่สวยนะครับแต่มันไม่ตรงกับที่เรามองไว้ในตอนแรกคืออย่างผมอ่ะชอบคนสาวได้นะครับแต่จะไม่สาวออกนอกคืออยู่ด้วยกันสาวได้เลยครับแต่อยู่ข้างนอกต้องนิดนึงถ้าแบบเดินไปพร้อมแบบสะบัดอะไรเงี้ยไม่ได้เลย
ไม่ เออ <laughs> เออ
ครับ
เดินไปฟูเทิร์นไปก็ไม่ได้
ใช่คือคือขอแค่นั้นแต่ถ้าอยู่ในบ้านนะครับอยาก
เออ แต่งหญิงได้
จะแต่งหญิงทาลิปที่คิ้วอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
เหรอเออเลิศว่ะแล้วแต่งหญิงแล้วมีเพศสัมพันธ์กันได้ไหม
ได้ครับผมชอบซื้อชุดอะไรมาเออเป็นคอสเพลย์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ชอบเอาเน็กไทมารัดแขนรัดขา
แต่จิกหัวตบหน้าเราก็ประมาณนั้นอยู่
แค่แบบ ผมชอบแค่ต่อยท้องครับ
โอเคต่อไปให้พี่อ๋องเล่าประสบการณ์ตัวเองอะ
แล้วก็ถ้าพีคๆจำไม่ลืมเลยน่าจะเป็นเรื่องในห้องน้ำได้ไหมแบบว่าคือแต่คือไม่ใช่เรื่องเซ็กนะครับมีวันนึงผมก็ไปห้างอะไรเงี้ยแล้วผมอะก็เออปวดปวดท้องปัสสาวะผมก็ยืน
ได้
<laughs> ปัสสาวะอยู่ในห้องน้ำอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมีคนนึงแบบรีบวิ่งเข้ามาเลยครับรีบวิ่งเข้ามาแล้วแบบผมได้ยินแค่เสียงถอดเข็มขัดอะกลิ้งแล้วผมได้ยินเสียงปังแล้วเศษเศษอุจจาระ <laughs> กระเด็นมาตรงรองเท้าผมแล้วแล้วผมอะแบบไม่กล้าร้องพี่ผมแบบทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมมาเดินออกไปข้างนอกป้าแม่บ้านอะเดินเข้ามาแล้วคนนั้นออกไปแล้วนะครับแล้วป้าแม่บ้านเดินเข้ามาแล้วป้าแม่บ้านบอกว่าโหทำยังไงไหวเนี่ย
เออ
<laughs> ซึ่งมันเยอะมากครับแล้วผมแล้วผมรู้สึกว่าจังหวะที่เก๊งนะพี่มันไม่ทันแล้วอะแล้วผมมายืนอยู่แล้วผมแบบรู้สึกว่า
เออเออ
เออคือมีอะไรอะโดนขาผม
อืม
ผมเลยรู้เลยว่าอ๋อก็น่าจะเป็นแบบเขาท้องเสียอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วพี่ทำไงอ่ะ
ก็ใช้กระดาษชู่ครับเช็ดเช็ดเช็ด
เออระดมปะ
วู้
<laughs> ไม่ไม่ไม่เช็ดเสร็จแล้วก็แบบลองจับขาตัวเองแล้วก็อะไรอย่างงี้ไม่มีเหรอพูดความจริงมีไหม
ไม่ ไม่ผมมารู้แค่ว่าพอมันเป็นอันนั้นนะผมก็ไม่กล้าเลยแต่ถ้าตอนแรกเราไม่รู้ว่าเฮ้ยมันคืออะไรหรือว่ามันเป็นน้ำแหละใช่
เออ แล้วก็คงดม
เพราะปกติแล้วอะไรที่มันอยู่ใกล้เราอะเราต้องเราต้องดมอยู่แล้ว
<laughs> พี่อ๋องครับเวลาปกติเวลาว่างพี่อ๋องทำอะไรอ่ะ
ปกติเลยเวลาว่างหลังจากทำงานก็จะเป็นเล่นกีฬาครับ
อ๋อเหรอเล่นกีฬาอะไรบ้างอ่ะ
ใช่ครับ บาสครับแบด
อืมคือเล่นกีฬาหลายชนิดเลยเนาะมีอะไรจะบอกพี่อ๋อง
ใช่ ว่า
ยิ้มแบบนี้คืออะไร <laughs> รู้เหรอว่าจะขายของ <laughs> มันไม่เนียนหรอพี่อ๋องมันไม่เนียนเลยเหรอของเขาดีจริงๆเคยได้ยินไหมสมุนไพรคุณสำริดกำลังช้างสารเคยได้ยินไหมพูด
ผมเคยได้ยินอยู่ครับ
นี่เขามีแบบน้ำแล้วก็แบบเม็ดคือเขาเป็นสมุนไพรแบบสำหรับผู้ชายที่บอกเลยว่าดีมากทุกคนอันเนี้ยคือแบบแบบน้ำก็คือสำหรับคนที่แบบชอบแบบดูดซึมไวอะไรอย่างเงี้ยก็จะซื้อแบบน้ำแต่ส่วนใหญ่ก็แบบซื้อแบบเม็ดเพราะว่าแบบมันพกพาง่ายพี่อ๋อง
อ๋อ กินง่าย
ใช่เขาปลอดภัยจริงเขาขายมาสิบกว่าปีแล้วนะพี่อ๋องเป็นแบรนด์ที่แบบผู้ชายใช้เยอะมากพี่อ๋องเหมาะกับพี่อ๋องมาก
ยังไงครับ
พี่อ๋องมันช่วยเรื่องสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายด้วยช่วยเรื่องแบบกำลังของผู้ชายด้วยสมมุติว่าห้าสิบสองเนี่ยกินไปเนี่ยห้าสิบสี่ ห้าสิบหกเลยนะ
เอาดี
เออพี่อ๋องห้าสิบหกแล้วพี่อ๋องห้าสิบแปดแล้วนะต่อไปนะพี่อ๋องกินนะ <laughs> คือราคากระปุกละสามร้อยห้าสิบบาทพี่อ๋องคือมันถูกมากเพราะว่าเมื่อเทียบกับคุณภาพที่เขาให้เพราะว่ามันมีส่วนผสมของสมุนไพรเยอะมากหนึ่งกำลังเสือโคร่งกำลังช้างสารกราวเครือแดงแล้วก็กระชายดำพี่อ๋องคือแค่สี่ตัวเนี้ยสามร้อยห้าสิบบาทคือคุ้มและถูกมากๆเขาจะช่วยเรื่องอึดทนนานแข็งแรงอะ
ๆอันนี้คือกีฬา
กีฬาแล้วก็เรื่องของบนเตียงด้วยพี่อ๋องพี่อ๋องเหมาะมากเพราะว่าพี่อ๋องเป็นคนรุนแรงอะไรเงี้ยพี่อ๋อง <laughs> คือถ้าพี่อ๋องกินปุ๊บติดถึงต้นโรงพยาบาล <laughs> สมุนไพรมันไม่มีผลข้างเคียงพี่อ๋องคนเป็นเบาหวานก็กินได้คนเป็นความดันก็กินได้ไม่ต้องกลัวว่าคนที่แบบอายุเยอะกินแล้วจะไม่เห็นผลเพราะว่าคนอายุเยอะอ่ะกินก็เห็นผลคือมันไม่มีผลข้างเคียงเพราะมันเป็นสมุนไพรพี่อ๋องเวลาทานจะบอกว่าทานยังไงถ้าแบบกระปุกทานเช้าสองเย็นสองตอนท้องว่างหนึ่งกระปุกมีหกสิบเม็ดทานได้แบบสิบห้าวันพี่อ๋องคือคุ้มมากเลยนะแล้วถ้าส่วนแบบน้ำอย่างนี้พี่อ๋องยกขึ้นมาแบบน้ำคือทานวันละสองแก้วเหมือนกัน
อืม ครับ
เช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วทานได้สิบห้าวันเหมือนกันแต่พี่อ๋องออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันจะทำให้ออกกำลังกายได้มากขึ้นระวังของปลอมพี่อ๋องว่าเขาดังจริงๆวิธีดูของจริงก็คือเนี่ยมันจะมีบาร์โค้ดอยู่ตรงข้างๆแล้วมันจะเราต้องขูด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 แล้วก็สแกนมันจะขึ้น ดับเบิลยู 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 ดอท บัณฑิตเวิลด์ ดอท คอม เท่านั้นนะครับฝากด้วยสมุนไพรคุณสำลิดกำลังช้างสารดีมากๆดีจริงๆอ่า
ครับ จริงๆตัวเนี้ยผมคิดว่ามันน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นยาบำรุง
อืม
ใช่คือมันไม่ใช่สารอันตราย
เออสปอนเซอร์คือรักแล้วนะตอนนี้สปอนเซอร์คือจ้างต่ออีกสิบเทปแล้วนะ
ช่วงสารเย็บ
ต่อไปเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการให้พี่อ๋องสารภาพบาปบาปที่พี่อ๋องเคยทำมาแล้วรู้สึกผิด
ครับ เอาก็เป็นเรื่องนี้แล้วกัน
มันบาปเยอะขนาดนั้นใช่ไหม
เยอะครับคือจริงๆแล้วผมต้องพูดว่าเรื่องผมอะไม่ผมเกิดมาครับผมมีแฟนดีทุกคนอ่ะถ้าผมจะเล่าแบบจริงจังแบบซีเรียสเลยผมที่ผมรู้สึกว่าเสียใจแล้วผมแบบตอนนี้ยังไม่ได้อยากมีแฟน
อืมอืม
ที่สุดก็คือเหมือนจะเป็นแฟนสองคนล่าสุดเขาดูแลผมดีมากๆครับมันมันเหมือนคนคนเดียวกันนะครับ
อืมอืม
ถ้าผมรู้สึกว่าผมขาดคนไหนไม่ได้หรือว่าคือรู้สึกว่าตรงนี้ผมต้องเสียใจอะไรเงี้ยผมรู้สึกคนนี้มามาช่วยเติมเต็มผมได้ละอย่างเช่นผมเป็นคนที่แบบเออชอบคนตามใจอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือแฟนก็จะตามใจทุกเรื่องแบบทำงานบ้านช่วยทุกอย่างคือทำอะไรดีหมดเลยครับแต่มันจะเป็นตัวผมเองนี่แหละบางทีทำงานเยอะแล้วก็อยากเก็บเงินการที่เราจะคุยกันมันก็จะน้อยสุดท้ายแล้วเราก็ตัดปัญหาโดยที่เออไม่คุยบ้างทะเลาะกันหนักบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่เขาทำอ่ะมันมันเป็นเรื่องที่ดีมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีแค่ผมนี่แหละที่ต้องแบบปรับปรุงหรือว่าอยากจะสารภาพว่าเออรู้สึกผิดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ต้องขอเน้นว่าเป็นสองคนล่าสุดนะครับถ้าคนอื่นก็ไม่ไม่นะ
อืม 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 <laughs> สองคนล่าสุดเท่านั้นใช่ไหมอ่า
ใช่ครับก็คือ แบบตอนนั้นเราอาจจะเด็กเราอาจจะยังไม่ได้แบบพีคสุดๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่พอเรายิ่งโตเรายิ่งรู้ว่าคุณค่าของการที่มีคนรอบข้างอ่ะมันหายากมากพี่แบบอีกหน่อยอ่ะเรายิ่งโตเราจะยิ่งมีเพื่อนน้อยเราจะอาจจะต้องอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับโซเชียลมากมากขึ้น
อืม อืม อืม
คือการออกไปหาเพื่อนหรือว่าหาแฟนอะไรเงี้ยพี่เดี๋ยวนี้มันไม่ไม่ง่ายแล้วอะแล้วคนที่ถูก taste จริงๆมันยากอ่ะเพราะว่าผมเจอหลายคนผมรู้สึกว่าไม่ใช่
อืม
taste อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ
คือผมอะเป็นคนชอบคนตามใจครับหน้าตาไม่ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ผมเป็นคนที่ชอบแบบคนตามใจแต่ตามใจในเรื่องที่ถูกนะครับไม่คือไม่ใช่ตามใจในเรื่องไม่ดีนะครับครับ
หน้าตาไม่เกี่ยง
สเปคเบื้องต้นเลยคือชอบคนหน้าแขกแบบตาโตขนตายาวอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อเหรอแบบแขกๆอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อเหรอ
ใช่ ครับเพราะว่าเพราะว่าสองคนล่าสุดก็จะเป็นประมาณนี้ครับอย่าลืมนะครับนี่ครับ
อ่า
กำลังช้างสาร
อ่าเขาดีมากอึดทนนานเหมาะสำหรับผู้ชายแน่นอนปลอดภัย
ยาบำรุง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างอย่าลืมนะครับดีเขาดีจริงๆเขาดังมากไปแล้วครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ตอแหล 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 ตอแหล